ญหาแรกของอิชิเนี่ย
เออคืออย่าไป
ไปหา 11 ตัวจริงให้เจอ
อ่า
เนี่ยผมว่าไอ้ทัวร์นาเมนต์เนี่ยลองไม่ได้แล้ว
เออ
ไอ้คิงคัพเนี่ยไม่แปลกใจ เพราะอิชิก็มองว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องหนึ่งสาม
เออ เออ
ใช่
เกมสำคัญ
ใช่
อ่า
เขาถึงสับศพนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าเกิดเขาถ้าผมเชื่อถ้าเขามี 11 ตัวจริง เจอแล้ว นักเตะแบบปุ๊บปุ๊บผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้
ฮิวโก้
ฮิวโก้
ฮิวโก้ยังไม่ได้เล่นเลยฮิวโก้ไหน
<laughs> ฮิวโก้บุญสิงห์คำเนี่ย
คือเขาบอกว่าต้องใช้เวลาหรือเปล่าที่ท่าเรืออะไรนะก็ใช่ป่ะ
ใช่ใช้เวลา
แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าอิชิหา 11 ตัวจริง แล้ว คิงคัพเขาเนี่ยผมเสียดายอย่างหนึ่งนะพี่ครับ จริง ๆ มันควรใช้ 11 ตัวจริงที่จะใช้นัดเจอเติร์กเนี่ย
ถูก
ไอ้ไม่ใช่นัดเจอไต้หวันเนี่ย
ได้เจอไต้หวันนี่แหละ
ลงเล่นทั้งสองนัด
อ่า
พี่เข้าใจไหม
อ่า
มันจะทำให้พวกนี้เนี่ยมัน
มันมีความเข้าใจกันนะอ่า
ผมว่าไทยเราเนี่ย ยุคอิชิมันขาดความต่อเนื่อง
อ่า
ปัญหาอย่างหนึ่งคือคุณภาพเราเนี่ย ผมถึงบอกไปแล้วว่า มันต้องนักเตะไทยไม่ใช่เป็นนักเตะที่ ตะโกนสั่งการทำได้เลย
อืมใช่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 
ธรรมชาติ เราต้องมีเวลาให้เขา
ใช่
ซึ่ง ไอฟีฟ่าในแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขาใช้เวลาแบบ ลองไปทีแต่ มันยังไม่เจอแกนอะไรที่ชัดเจน
ใช่มัน
อย่างวันนี้นะเจอไต้หวันผมถาม 11 ตัวจริงใครจะลง พี่ยังเดาไม่ออกเลย
เออใช่
เออ
คือ
มันก็มีแกะมันก็มีแกะ
มันมีแกนอยู่นะมัน
มีพีระดล
มี
อันนี้ชัดมากอันนี้
พีระดล
พูดตามความตรงนะ
คนเดียว
ปฏิวัติ
<laughs> ปฏิวัติ
ปฏิวัติ
พีระดลฉ่ำรัศมี
เปลี่ยน ไอ้แม็ก
ฟุตบอลมากี่คนนะ11 คน
กูสันนะ
นิโคลัสมิเคลสัน
อ่า
นี่คือชุด
ไอ้เจ๊อ่ะ
อืม
ชนาทิพย์สงกสิน
อ่า
อืม
หน้าก็
สุพนัทเหมือนตา
สุพนัทสุพนัท
อืม
เช็คอาจจะมาได้ไหม
ก็ต้องมาสิ
สุภชัยสุภโชคสุภชัย
สุภโชคสุภชัย
ถ้าได้ชุดนี้ผมโอเคนะ
ก็นี่นะ
ไม่ได้ชุดนี้แล้วเขาจะจัดอย่างนี้หรือเปล่า
ก็
ก็นั้นไม่
ถ้าได้ชุดนี้ผมว่าเขาจัดแบบนี้แหละ
เขาจะจัดแบบนี้แหละใช่ไหม
โอเคโอเค
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาคงได้เห็นแล้วล่ะ
แต่ถ้าได้ชุดที่เราบอกเนี่ยผ่านหมดนะ
มัน มันก็นั่งเนี่ย
3S ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเขาก็จะเอาสุพนัทไปยืนปีกซ้ายบ้าง สุภโชคไม่มีตัวลุกพี่คือตอนเนี้ยผมถึงบอกว่าอิชิช้อยแรกเนี่ย
<laughs> อ่า
ในเมื่อนักเตะไทยเราเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะสลับตำแหน่ง
อืม
และเล่นได้ดี
อ่า
มีฟ้องก็ต้องไม่มีอาร์ม
อ่า
มีอาร์มก็ไม่ต้องใช้ฟ้อง
อ่า
อืมใช่
เข้าใจไหม ก็คิดอัน basic แรกๆที่ถ้าเป็นโค้ชไทยจะทำคือมึงถนัดตรงไหนเล่นตรงนั้น
ตรงนั้น
เออใช่ใช่